ก็สวัสดีนะครับ <laughs> ตอนลงมีปัญหา อะไรก็ ลงมาก็มีปัญหา ดีแล้วมัน แปลว่าไม่เจอตัวนะ ปวดมาครับ วิ่งไปไหน โอ้ย เรามาสู้กัน เรามาสู้กันเรามาสู้กัน โอ้ย ไหนล่ะ ตัวนั้นไปไหน
Kill.
เอ้ย เกือบตุยนะครับนี่ สัญญาก่อน ไหนละตู้ ตู้ โอ้ย เกือบตุยนะเนี่ย
Triple kill.
โอ้ย ตกใจหมด ตกใจหมดเลย ทำไม เราจะใช้เสียง ดังแบบนี้ผม เราจะไปหาเสียง อะไรให้มันดังปิ้ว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  3 คน 38 วงจะบีบมา ไปทางไหน 38มาดูปืน ปืนดีกว่า เปลี่ยนปืน เปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืน32แสดงว่ามี เราก็วิ่ง หาอยู่นะ และ ขึ้นอยู่ไหน มันยังไง มันยิงยังไงไม่ตายนี่ โอ้ยตายตายตาย มันไม่โดนใช่ไหมยังไง ฮะ
Quadra kill.
เก็บสี่ให้แดงๆช็อตนี้ต้องไฮไลท์
โอเคปืน
Dominating.
รับลูกปืนก่อน ขอลูกปืนก่อนลูกปืนไม่มี
ศึกนี้เดือดใครจะครองแชมป์
ไม่ไหว เดี๋ยว ทำยาก่อน ไปไหน วิ่งไปไหน ยิงกันสนั่นหวั่นไหวเลย โอ้ยอะไรวะ ไกลจัดมั้ง สงสัยมันไกล ไกลจริง จริงเลย ระวัง โอ้ย เสียงดังมากเลย
สุดจัดเกมนี้เดือดไปไหน
Unstoppable!
ไหนล่ะ ไหน เหลือ5 คน เฮ้ย ไหน ตายิงไม่ดี อ่ะ ไปไหน อีกแล้ว โอ้ยอะไรวะ
Rampage!
โชว์ฟอร์มนี้ทีมแชมป์นอนมา
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไหน หนีไปไหนหนูนี่ไปไหนหนู หนูไปไหนหนูไปหนูไปไหน
Killing spree!